พลอย เล่าฮา ออกเดตมิติใหม่แอดมิดคู่ โต้ง เพราะป่วยฟุ้งปีนี้รักพุ่งสุด พลอย เล่าฮา ออกเดตมิติใหม่แอดมิดคู่ โต้ง เพราะป่วยฟุ้งปีนี้รักพุ่งสุดพลอย เล่าฮา ออกเดตมิติใหม่แอดมิดคู่ โต้งงอ เพราะป่วยฟุ้งปีนี้รักพุ่งสุด ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้าสิบห้า ศูนย์ พลอย เล่าฮา ออกเดตมิติใหม่แอดมิดคู่ โต้ง เพราะป่วยฟุ้งปีนี้รักพุ่งสุด ต้องเรียกว่าสร้างตำนานอีกแล้วกับคู่รักพลอยเชอร์มาน และหนุ่ม โต้งทูพีชวนกันแอดมิด โรงพยาบาลคู่เป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอพร้อมกันงานนี้สาวพลอยออกมาอัปเดตชีวิตว่า ก่อนหน้านี้มีอาการไข้ขึ้นสูงและไอหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลแฟนหนุ่มไม่สบายคนแรกก่อนที่ตนจะติดเลยจูงมือกันเข้าโรงพยาบาลพร้อมกันตอนอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้มีโมเมนต์อะไรเลยเพราะต่างคนก็สลับกันไอไปไอมาถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่เดทและได้พักผ่อนไปในตัวยอมรับช่วงที่ป่วยอึดอัดมากถึงจะนอนเตียงคู่กันกับแฟนหนุ่มแต่ก็รู้สึกประหลาดอะอยู่ดีเพราะคู่รักปกติต้องออกไปเดท หรือดินเนอร์กันที่อื่นไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้นอนข้างกันในโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลถึงสามวันก็ยังมีอาการเสียงหายบ้างพยายามพักผ่อนให้เยอะๆเพื่อที่จะได้หายทันช่วงปีใหม่เพื่อไปเที่ยวสังสรรค์ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทำงานหลายอย่างแบบคาดไม่ถึงทั้งย้ายบ้านเรื่องงานเรื่องชีวิตแต่ก็สามารถตั้งรับ และรับมือกับมันได้อย่างเรื่องเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆบนตัวก็มีรอยฟกช้ำเพราะเล่นสกูตเตอร์จนได้แผลกลับมาครั้งก่อนก็กระดูกนิ้วร้าวเพิ่งจะดีขึ้น แต่ส่วนที่ต้องระวังมากที่สุดคือหน้าเพราะตรงตัวมีแผลได้แต่หน้าคือห้ามเพราะค่าโบท็อกซ์แพง เรื่องความรักก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พุ่งสุดก็ดีกว่าปีอื่นๆที่ต้องอยู่คนเดียวตอนนี้พูดถึงโต้งก็ยังเขินเหมือนเดิม แพลนปีใหม่ก็ไม่ได้มีวางว่าจะไปไหนคงจะตามแฟนหนุ่มไปคอนเสิร์ตมากกว่าจริงๆ ก็อยากอยู่บ้านแล้ว ค่อยไปเที่ยวอีกทีหลังปีใหม่อีกหนึ่งอย่างที่อยากทำคือธุรกิจส่วนตัวเพราะยังไม่ลงตัวในหลายๆอย่างงานวงการบันเทิงก็ยังรับเหมือนเดิมรอภาพยนตร์ที่ถ่ายเสร็จแล้วอยากเล่นซีรีส์บ้างและขอ say no กับบทนางร้ายแล้วเพราะไม่ไหวอยากลองเล่นบทตลกๆดูบ้าง